วันนี้ เป็นวันที่สามสิบตุลาคมนะครับวันนี้ อีกไม่กี่วันก็จะถึงงาน ลอยกระทงแล้วครับ พระสงฆ์องค์เจ้าของเราก็ช่วงนี้ยังไม่ได้ไปเข้าอยู่ปริวาสกรรมนะครับ ยังไม่ได้ ไป ล่าเอกจังเพราะว่าหลายๆวัดหลายๆวาเขาก็จะจัดงานลอยกระทงกันนะครับ เขาก็จะงดไอ้ปริวาสไปก่อน <laughs> งานปริวาสกรรมและบางวัดนี่ก็ยังมีบุญกฐินกันอยู่นะครับ เพราะว่าบุญกฐินมัน ไปถึงลอยกระทงเลยครับ คือหลังออกพรรษาหนึ่งเดือนครับในระยะของบุญกฐิน เราก็อยู่ในวัดในวาของเราครับประพฤติปฏิบัติธรรมไปในวัดวาเราของเราก็ได้ครับ ปัดกวาดหรือว่าทำความสะอาดวัดวารามของเราไปเพราะช่วงนี้ลมแรงนะครับ หน้าหนาวกำลังเริ่มมาแล้วครับ นี่แถวนี้เขากำลังเกี่ยวข้าวกันเต็มนะครับแถวแถววัดของผมนี่กำลังเริ่มเกี่ยวข้าวกันข้าวหอมมะลิครับ ข้าวหอมมะลิสุรินทร์เลยครับเพราะว่าบ้านผมอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำมูลนะครับ ช่วงนี้ แม่น้ำมูลก็เริ่มลดลงแล้วครับ เพราะว่ามันน้ำมูลมันท่วมมานะครับท่วมท่วมนานนะครับ ท่วมเป็นเดือน ข้าวที่โดนแม่ โดนน้ำท่วมนะก็เสียหมด แต่ว่าก็ยังมีหลายส่วนนะครับที่ว่าน้ำไม่ท่วมก็ได้ ได้ผลผลิตดีเหมือนกันครับแต่ราคาข้าวมันตก ราคาผักชีกิโลละสามร้อยบาท ราคาต้นหอมกิโลละสองร้อยบาท แต่ราคาข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับ กิโลแค่สิบสองบาทเองครับ ญาติโยมก็เอาไปขายได้สิบสองบาทต่อกิโลครับข้าวเปลือกโอ้ เสียดายข้าวนะครับข้าวหอมมะลิของเราเนาะ มันไม่ค่อยนี้หรอกครับสงสารญาติโยมเขาเพราะเขากดราคานะครับกดราคาข้าว นี่ขนาดประเทศไทยเราน้ำท่วมเยอะนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนี้เสียหายหมดเลยนะครับข้าว ข้าวก็ไม่ค่อยมี จังหวัดศรีสะเกษนี่ก็เสียหายเยอะสุรินทร์ในตัวสุรินทร์ก็เสียหายเยอะ จังหวัดทางภาคกลางเขานะครับพระนครศรีอยุธยาชัยนาท สิงห์บุรีนี่เสียหายหมดเลยครับข้าวครับ แต่ว่าทำไมราคาข้าวไม่ขึ้นไปกิโลละสามสิบบาทครับ ทุกคนคงจะสงสัยนะครับ แม้แต่ผมก็ยังสงสัยเหมือนกันครับผมเป็นลูกชาวนาเนาะเกิดมากับการทำไร่ทำนา ลืมตาอ้าปากยากครับชาวนา ข้าว แต่ถ้า ต้นหอมผักชี น้ำท่วมนะครับแถวๆภาคกลางที่เขาปลูกกันน่ะ หรือว่าผักกะหล่ำพวกผักอะไรพวกนี้ ถ้าน้ำท่วมปุ๊บเสียหายปุ๊บเขาจะขึ้นกิโลจากกิโลละร้อยกลายเป็นกิโลสี่ร้อยครับห้าร้อย แต่ว่าข้าวนะครับน้ำท่วมน่ะ ข้าวหอมมะลิหรือว่าข้าวประเทศไทยเราน่ะน้ำท่วมน่ะ ราคาข้าวไม่ขึ้นนะครับ คงจะสงสัยกันนะครับในทั่วโลกนี้ครับเพราะก็บริโภคข้าวเป็นอาหารหลักอยู่แล้วครับ ก็ทำให้ชาวไร่ชาวนาของเราบางคนนี่คือติดหนี้ติดสินธกสแล้วครับ <laughs> คือไม่ลืมตาอ้าปากไม่ได้ยกเว้นที่พวกที่เขามีเงินเดือน หรือว่าเป็นพวกข้าราชการนะครับแต่เขาทำนาด้วยนะครับเป็นครูเป็นตำรวจเป็นอะไรพวกนี้ เพราะว่าทุกหมู่บ้านมันก็จะมีครูอยู่แล้วเนาะ อาชีพครูอาชีพตำรวจอะไรเงี้ย นี่พวกนี้เขาไม่ได้จนนะครับพวกตำรวจนี่โอ้ยนาเยอะจะตายพวกครูนี่มีนาเยอะจะตายครับ เงินเดือนออกมามีเงินเดือนสูงมาก็มาซื้อนาไว้มาเอานาจำไว้ เขาไม่ไม่อดหรอกครับพวกครูพวกราชการ เงินเดือนก็มีแต่ขึ้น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 ครับ เขา สอนไม่สอนเขาก็ได้เงินเดือนอยู่แล้วครับแต่ว่าชาวไร่ชาวนาเราโอ้ สงสารนะครับ ปีนี้น้ำท่วมนะครับปีนี้น้ำท่วมใหญ่มากครับ ใหญ่กว่าปีห้าสิบสี่ด้วยนะครับปีนี้ น้ำท่วมในประเทศไทยของเรานี่ครับ ประสบกับ อุทกภัยบ้างอะไรบ้าง เรื่องราวในร้ายๆในประเทศไทยของเราปีนี้เจอเยอะมากครับ ก็รู้สึกสงสารนะครับญาติโยมนะครับ พระสงฆ์องค์เจ้าของเราก็โอ้ช่วยญาติโยมไม่ได้ครับ มัน ไม่ใช่วัดใหญ่ๆของในเมืองนะครับที่จะมีกฐินเป็นร้อยล้านนะครับ นี่กฐินวัดผมได้แค่ห้าหมื่นหกหมื่นเองครับ <laughs> งานกฐินบุญกฐินปีนี้นะครับได้แค่หกหมื่นกว่าบาทเองครับ อืมอย่างวัดใหญ่เขาที่ออกข่าวดังนะครับเออ กฐินร้อยล้านนี่ครับ ไม่รู้เอาไปทำอะไรหมดกับเงินร้อยล้านสองร้อยล้าน บ้านผมหกหมื่นห้าหมื่นหกหมื่น มีบ้านร้อยแปดสิบหลังคาเรือนนะครับหมู่บ้านที่ผมอยู่นี่ แต่ว่าได้เท่านี้เองครับ นี่ตอนนี้กำลังตากข้าวกันเต็มเลยครับ นี่ผมก็มาพักมากางเต็นท์นอนในศาลาธรรมสังเวชแล้วครับ เพราะว่าถ้าไม่มานอนอยู่ที่นี่ก็ นกพิราบมาขี่ใส่ <laughs> มีแต่ขี้นกพิราบเต็มอยู่ ผมก็มาทำความสะอาดก็ปัดกวาด <coughs> คนเรานะครับถ้าสะอาดไปอยู่ที่ไหนก็สะอาดครับ ถ้าคนสกปรกไปอยู่ที่ไหนก็สกปรกเหมือนกันครับ คนดีไปอยู่ที่ไหนก็ ทำความดีให้ญาติโยมทำให้ดีความดีให้วัดวาอารามเขา ถ้าคนชั่วครับพระชั่วไปอยู่ที่ไหนก็ชั่วเหมือนเดิมครับ ไปอยู่ที่ไหนก็สกปรกเหมือนเดิมครับ เราต้องดูตรงจิตที่จิตจิตจิตใจของเราแหละครับ สะสมคุณงามความดีอยู่ที่จิตใจของเรา ทำจิตใจให้ขาวรอบแล้วครับ สัพพะปัสสะอาการนัง กุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานะสาสนังครับ อันนี้เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาของเรานะครับ ศูนย์รวมของหัวใจพระพุทธศาสนาของเราก็อยู่แบบแค่นี้นะครับ ก็คือการทำจิตใจให้ขาวรอบแหละครับการทำการไม่ทำบาปทั้งปวงแล้วครับทั้งทางกายวาจาใจนะครับคำว่าทั้งปวงนะครับ การไม่ทำบาปทั้งปวงทั้งทางกายวาจาใจไม่คิดร้ายเขา ไม่ทำร้ายเขาไม่พูดให้ร้ายเขาแล้วก็ไม่ไปฆ่าเขาแล้วครับ มือเราไม่ไปต่อเขา ก็จิตใจของเราก็ คิดดีนะครับทำดีไม่ไม่คิดร้ายครับ พอจิตใจของเราคิดดี มันก็พูดก็ออกมาดีครับไม่ไปต่อว่าเขาไม่ไป ต่อว่าคนนั้นไม่ไปว่าคนนี้จิตใจของเราไม่คิดร้ายแล้วเราก็ไม่ไปทำร้ายใครด้วยนะก็คือทางกายวาจาใจครับ อืม กายทุจริตวจีทุจ กายสุจริตวจีสุจริต มโนสุจริตนะครับ คิดดีทำดีพูดดีแล้วก็ การทำจิตใจให้ขาวรอบแล้วครับเมื่อเราไม่ทำบาปแล้วมันก็ทำบุญแล้วครับ การทำจิตใจให้เป็นบุญเป็นกุศลแล้วครับ ก็คือการสร้างคุณงามความดีเลยครับ การทำความดีในทุกๆวันครับ ไม่ต้องว่าโอ้ทำบุญนิดน้อยไม่ทำอย่าไปคิดเลยครับ แล้วก็อย่าไปคิดนะครับว่าเออทำดีแล้วทำไมไม่ได้ดี <laughs> อย่าไปคิดครับ สักวันหนึ่งมันก็ได้ดีเองครับไม่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ สำหรับพระใหม่พรรษาน้อยครับอย่าไปคิดน้อยใจครับว่าเราไม่มียศไม่มีตำแหน่งไม่มีอะไร อย่าไปคิดครับทำไปเถอะครับค่อยๆสะสมไปคุณงามความดี บุญกุศลมันจะเพิ่มไปเองครับ สุโขบุญยสะอุจโยนะครับ การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ครับ บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งโลกนี้และโลกหน้าครับ ทำไปเถอะครับ ค่อยๆทำไปค่อยๆคิดไปค่อยๆทำไป อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ เพราะเราเกิดขึ้นมาในชาตินี้แล้วเราก็มีความตายเป็นที่สุดแล้วครับ ไม่มีใครหนีความตายไปได้หรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นสิงสารสัตว์เป็นคนทั้งโลกนี้แหละครับทุกคนเหมือนกันหมด เหมือนกันที่ไหนครับเหมือนกันที่อาการ <laughs> เกิดขึ้นมาครับเกิดขึ้นมาพร้อมกับความทุกข์เลยครับ มีทุกข์นะครับร้องอุแวอุแวนะออกมาครับ เอาความทุกข์มาด้วยครับ เกิดทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันครับคือเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แปรไปสลายไปดับไป ไม่มีอะไรเป็น หนีความตายไปได้หรอกครับ เราสิ่งที่เราจะต้องนึกต้องคิดกันก็คือการประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ การเข้าอยู่ปริวาสกรรมของคณะสงฆ์ของเราครับ งานคณะสงฆ์ของเราครับ ทำพระให้เป็นพระนะครับการประพฤติปฏิบัติธรรมการเข้าอยู่ปริวาสกรรม ผมปีที่แล้วได้เจ็ดป่าครับคือเป็นลูกกรรมห้าป่าอาจารย์กรรมสองป่าแต่อย่าไปคิดนะครับมีพระต่อต้านนะครับพระที่ต่อต้านว่าโอ้ยเป็นอาจารย์กรรมไม่มีประโยชน์ไม่ใช่นะครับ ท่านลองเป็นพระที่จับไมค์พาเขาสวดมนต์พาเขาปฏิบัติท่านลองดูนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ยค่อยไปบอกวัดอย่างเดียวขึ้นวัดอย่างเดียว ไม่มีประโยชน์หรอกครับถ้าท่านคิดอย่างนั้น ท่านลองพาเขาปฏิบัติแล้วก็พาเขาขึ้นวัดหรือว่าพาเขาสวดมนต์นะครับเป็นไม้แรกนะครับท่านลองดูนะครับ ท่านจะรู้ว่ามันมีประโยชน์ขนาดไหนคือว่าได้ประพฤติปฏิบัติเหมือนกันกับลูกกรรมนะครับ แล้วทีนี้ เป็นป่าของอุปชาของเรานะครับเป็นครูบาอาจารย์ของเราเราต้องนึกต้องคิดกันนะครับไม่ใช่ว่าโอ้ยมันหนักมันเหนื่อยอย่าไปคิดอย่างนั้นครับ คิดว่าเป็นอาจารย์กรรมลูกกรรมปฏิบัติเหมือนกันท่านลองคิดแบบนี้ดูนะครับอย่าไม่คิดว่าโอ้ย อาจารย์กรรมผมไปป่าไหนผมไม่เป็นดอกอาจารย์กรรมใช่อยู่ท่านไม่ใช่อุปชาของท่าน แต่ผมที่เป็นสองป่านี่คืออุปชาผมนะครับ คือก่อนเข้าพรรษาสิบห้าวันและออกพรรษาสามวัน เป็นอุปชาผมคือเป็นพระครูพวันธรรมวิสิทธิ์ เป็นเจ้าอดีตเจ้าคณะอำเภอสตึกเพราะท่านมรณภาพไปแล้วครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานี่ครับกลางพรรษานะครับ นี่แหละครับ อย่าไปว่าเขานะครับว่าโอ้เป็นอาจารย์กรรมไม่มีประโยชน์อย่าไปว่าเขานะครับเป็นอาจารย์กรรมแต่ถ้า ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ พาเขานำพาเขาปฏิบัตินำพาเขาสวดมนต์แล้วท่านจะรู้ว่ามันมีประโยชน์เหมือนกันครับ ได้มนต์ก็เพราะงานปริวาสกรรมนะครับ ถ้าท่านเป็นคนเป็นพระที่ไม่สนใจเรื่องมนต์เลยไม่ไม่ได้หรอกครับ เพื่อเผลอธรรมนิยามสามสิบพรรษายังสวดไม่ได้เลยครับธรรมนิยามนะครับพระบางรูปบางท่านนะครับ สามสิบพรรษายังสวดไม่ได้นะครับ ธรรมนิยามธรรมจักรกับปวัตนสูตรนี่ครับ ยี่สิบสามสิบพรรษาบางรูปบางท่านยังสวดไม่ได้นะครับ เอาให้จบแล้วไม่ต้องดูหนังสือนี่ครับสวดโป้ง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 ดูนะครับแล้วนำพาเขาปฏิบัติในป่าปริวาสกรรมนะครับแล้วท่านจะรู้ว่าไม่ดูหนังสือนะท่านจะรู้ว่าต้องแข็งต้องแม่นนะครับ การสวดมนต์นำพาเขาปฏิบัติเพราะฉะนั้นการเป็นอาจารย์กรรมก็ มีประโยชน์นะครับไม่ใช่มีประโยชน์ในการประพฤติปฏิบัติธรรมในการเข้าอยู่ปริวาสกรรม พอเราเก่งมนต์แล้วเราก็เก่งปฏิบัติแล้วเราก็จะไปเป็นลูกกรรมที่ไหนก็ได้ครับ ทั่วทั้งประเทศไทยนี่นะครับ นี่ผมผ่านมาแล้วครับที่ ไอ้ป่าประชาร่วมใจที่ผ่านมาครับ พอผ่านอาจารย์กรรมมาตอนนี้เพิ่มหลังออกพรรษาสี่วันต่อไปผมก็เป็นลูกกรรมได้สบายแล้วเพราะผ่านป่าอุปชาผมมาแล้ว นู่นแหละก่อนจะเข้าพรรษาอีกครั้งหนึ่งเลยผมถึงจะเป็นอาจารย์กรรมอีกครั้งหนึ่ง ยกเว้นเป็นป่าที่ผมมีความศรัทธาในอาจารย์กรรมหรือว่าในเจ้าคณะหรือว่าในหลวงพ่อเจ้าอาวาสนั่นแหละ ถ้าให้ผมเป็นช่วยเป็นอาจารย์กรรมผมก็เป็นได้ครับ นำพาปฏิบัตินำพาสวดมนต์ได้หมดเลยครับ หนังสือมนต์วิทยา <laughs> พระสหัสนัย ธรรมนิยาม เจริญพุทธมนต์ฉบับเต็ม อิติปิโสร้อยแปด มาเถอะครับ ถวายพรพระหรือว่ามงคลจักรวาลใหญ่มาเถอะครับหนังสือสวดมนต์นั่นแหละมนต์พิธีครับ ผมไม่ต้องดูหนังสือหรอกครับสวดมนต์ให้ผมเป็นไม้หนึ่ง สบายๆครับ ไม่ต้องดูหนังสือด้วยครับ คนเราหาอะไรก็ได้แบบนั้นแหละครับหาปูก็ได้ปูหาปลาก็ได้ปลาครับ <laughs> ประพฤติปฏิบัติอะไรก็ได้แบบนั้นทั้งหมดครับ แต่ท่านหาหวยท่านก็ได้หวยนะครับ <laughs> ผมไม่เล่นหวยนะ ผมผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดแล้ว การศึกษาธรรมการปฏิบัติธรรมการเข้าอยู่ปริวาสกรรมนะเราเป็นพระสงฆ์องค์เจ้ามีหน้าที่ทำนะครับ เพื่ออะไรอะต่อไปหาญาติโยม ต่อบุญกุศลไปหาญาติโยมเขาเพราะญาติโยมเขานี่โอ้ <laughs> เขามองเรานะครับสบายตานะครับ มันเป็นบุญตา มองเห็นเรามองเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าของเราเนาะไปเข้าปริวาสกรรมมาเนาะ เห็นเดินไปบิณฑบาตตอนเช้านี่โอ้ย ญาติโยมนี่นั่ง บางคนนะครับก้ม ก้มคือ กราบตีนนะครับพูดง่ายๆครับพูดตรงๆก็คือกราบตีนนะครับ ขอให้แต่เขาได้กราบเราแค่นั้นเองครับ ญาติโยมบางคนนะครับ บางคนนี่เห็น เดินไปพระสงฆ์องค์เจ้าเราเดินไปบิณฑบาตนะครับมาจากป่าปริวาสใหม่ๆนะ ยิ้มญาติโยมครับยิ้มสบายสบายตา เป็นบุญตา พอมันสบายตาแล้วมันก็เป็นบุญใจด้วยสบายใจด้วย อืม อืมบางทีพูดคุยกับเรานี่โอ้ยพูดมานี่สบายปากเป็นบุญปากนะครับ นี่แหละ มันอะไรมันก็คือการส่งต่อบุญไปหาญาติโยมเลยครับ เราเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานะ อย่าไปน้อยใจนะครับว่าพรรษาน้อยหรือว่าเป็นพระน้อยเป็นพระใหม่อย่าไปน้อยใจครับ อยู่ที่ตัวของเราเองครับเป็นพระใหม่พระเก่ามีความสำคัญทั้งหมดครับ เป็นคณะสงฆ์ได้ครับ อย่าไปน้อยใจนะครับแล้วอย่าไปน้อยใจนะครับว่าสวดมนต์ไม่เก่งหรือว่าอ่านหนังสือไม่ออก ขอให้ท่านตั้งใจครับตั้งใจครับประพฤติปฏิบัติตั้งใจสวดมนต์ตั้งใจหัดสวดมนต์อย่าไปขี้เกียจนะครับ เวลาเขาสวดมนต์แล้วโอ้ยทำเป็นนั่งหลับตาครับอย่าไปขี้เกียจอย่างนั้นครับท่านไม่ได้มนต์หรอกครับ แต่พอเขาจะนั่งหลับตาหรือว่านั่งสมาธิท่านออกไปสูบบุหรี่แล้ว <laughs> มันจะได้ไม่มีประโยชน์ครับไปเข้าไปเข้าห้าสิบป่าก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับปริวาสกรรม เขาเดินก็เดินกับเขาครับเดินจงกรมเขานั่งก็นั่งกับเขาเขาสวดมนต์ก็สวดกับเขา เขาสวดมนต์แปลก็แปลกับเขาครับได้หมดครับ ทุกสิ่งทุกอย่างได้กับตัวของเราเองเลยครับ อืม มันไม่ไปได้กับคนอื่นหรอกครับ เราคิดเองทำเองมันก็ได้เองแหละครับ มันไม่ไปได้กับคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องนึกต้องคิดกันนะครับว่าเราจะเอาอะไรมาสู่ญาติโยมของเขา ให้ข้าวให้น้ำเรานะครับ อืมใส่บาตรให้เราได้ขบได้ฉันได้เคี้ยวครับ อืมได้มีอัตภาพอยู่ในการประพฤติปฏิบัติธรรม สิ่งที่จำเป็นก็คือการนี่แหละเข้าอยู่ปริวาสกรรม การประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องนึกต้องคิดนะครับ ว่าเราจะเอาอะไรมาสู่ญาติโยมของเรา แต่ละปีแต่ละปีไปเวลาผ่านไปไม่นานนะครับแต่ละปีแต่ละปีไม่มีอะไรแน่นอนมั่นคงแล้วสุขภาพร่างกาย มันก็เสื่อมทรุดไปตามกาลเวลาครับ สังขาราสัสตานถิ ชื่อว่าสังขารชื่อว่าเที่ยงมันไม่มีหรอกครับไม่ไม่มี ไม่มีใครคงทนหรอกครับแขนขานี่ครับหลังไหลอะไรพวกเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บเอวเราตาฝ้าตาฟางผมก็ตาฟางนะครับ ผมอ่านหนังสือผมก็ต้องใช้นี่ใช้แว่นสายตานี่ครับ เนี่ย ก็ใช้แว่นสายตานี่ครับดูแต่ผมเป็นคนสายตายาวไม่ใช่สายตาสั้นนะครับเลนร้อยครับ เพราะว่าผมตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆนะครับ ทำงานเชื่อมมาเยอะเชื่อมเหล็กนี่ครับเชื่อมเหล็กโครงหลังคานี่นะครับ เนี่ยเหล็กโครงหลังคาเนี่ย ผมทำงานเชื่อมมาเยอะนะครับประมาณสามสิบปีได้ครับ อยู่กับวงการงานเชื่อมนะครับงานเชื่อมโครงหลังคานะครับ ผมเป็นผู้รับเหมามาเยอะมากงานเชื่อมโครงหลังคา หรือในวงการก่อสร้างปูกระเบื้องอะไรพวกนี้งานทำบ้านเป็นหลังเนี่ย หรือว่างานโครงหลังคานี่โกดังอะไรพวกนี้ผมทำมาเยอะครับเพราะฉะนั้นสายตามันก็ ฝ้าฟางไปเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่สุขภาพของผมนี่พยายามตึงไว้นะครับเพราะว่าผมต้องการบริจาคเลือดให้มันถึง อายุหกสิบปีครับปีนี้ผมห้าสิบสี่แล้วครับปีนี้ ห้าสิบสี่ปี ผมก็จะ บริจาคเลือดได้อีกประมาณหกปีนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าสุขภาพยังไหวครับ บริจาคเลือดปีละสามครั้งสามครั้ง ครั้งหนึ่งก็ประมาณสี่ร้อยแปดสิบซีซีครับ ข้าวถุงเลือดนี่สี่ร้อยห้าสิบซีซีแต่อีกสิบห้าซีซีทั้งสองตัวนี่คือเข้าห้องแลบไปตรวจหาเชื้อครับ แต่ละปีแต่ละปีนะครับผมบริจาคมาติดต่อกันมาหลายปีแล้วนะครับครั้งที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ปีละสามครั้งสามครั้งแต่มาปีนี้ผมได้สองครั้ง ก็ช่วงต้นปีมันไม่ค่อยสบายครับ สุขภาพมันเสื่อมทรุดไปแล้วครับอย่างที่ผมบอกแล้วครับ ไม่มีอะไรมั่นคงหรอกครับ แต่สุขภาพร่างกายของคนเรามันเสื่อมทรุดไปตามกาลเวลา แต่อย่าให้จิตให้ใจของเรามันเสื่อมแค่นั้นเองครับ อย่าให้จิตให้ใจของเรามันเสื่อมสูญจากคุณงามความดี เสื่อมสูญจากศีลจากธรรมครับ เราต้องนึกต้องคิดกันนะครับต้องปฏิบัติเอาครับสะสมเอาครับคุณงามความดีบุญกุศลครับ คนเรามันหนีความตายไปไม่ได้หรอกครับแต่สิ่งที่เราจะต้องนึกต้องคิดกันก็คือการประพฤติปฏิบัติธรรมการเข้าปริวัติกรรมพระสงฆ์องค์เจ้าของเราก็เข้าอยู่ปริวัติกรรมครับ แต่ถ้าเป็นญาติโยมก็ประพฤติปฏิบัติธรรมครับญาติโยมเขา ญาติโยมเขามีประโยชน์นะครับ แต่เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าของเราก็มีอานิสงส์ คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ครับ สวดมนต์ ปฏิบัติธรรมเข้าอยู่ปริวาสกรรม แค่นี้เองครับ สะสมไปเถอะครับ ไม่ต้องไปสะสมกิเลสสะสม ไอ้สิ่งที่ไม่ดีมากมายครับลดละเลิกนะครับ หัดลดหัดละหัดเลิก ไม่ใช่ว่าอันนั้นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอาเอาอย่างเดียวครับอันนั้นก็ของกูอันนี้ก็ของกูครับ โลภโมโทสันโอ้ยความโลภความอยากความกิเลสหนาเกินไปนรกครับตกนรก อย่าไปคิดนะครับว่าเป็นพระแล้วตกนรกไม่เป็น <laughs> เป็นพระก็ตกนรกเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องนึกต้องคิดกันแหละว่าเราจะเอาอะไรไป เราจะเอาอะไรไปสู่ญาติสู่โยมของเราครับ วันนี้ก็ มีลมมานะครับลมแรงวันนี้ อุณหภูมิเมื่อเมื่อเช้านี้ยี่สิบสามองศานะครับ เมื่อเช้านี้ที่ผมจับดูนี่ก็อุณหภูมิยี่สิบสามองศา นี่คืออำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เขตทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับไม่ พูดมากเพราะว่ามันมันอัพวิดีโอลงอ่ะมันยากนะครับ เพราะว่าเน็ตของผมมันน้อยผมใช้รายเดือนเดือนน้อยๆครับเดือนละสองร้อย เวลาอัพวิดีโอลงนะครับมันลงยากถ้าเกินยี่สิบนาทีไปนะโอ้ใช้เวลา สามสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำประมาณวิดีโอประมาณยี่สิบนาทีประมาณนี้แหละครับ ให้มันน้อยๆหน่อย นะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแหละเนาะอัพลง YouTube ให้ญาติโยมบางคนก็เข้ามาดูหรือว่าเพื่อนสาธมิตรที่เข้ามาดูก็ ผมก็ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ บุญกุศลที่ผมสั่งสมมาก็ส่งต่อไปถึงญาติถึงโยมนะครับที่เข้ามาดูและเข้าส่งต่อไปถึงพระคุณเจ้าหรือว่าพระอาจารย์หลายๆรูปหลายท่านนะครับ ก็เข้ามาดูผมถึงไม่มีคอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะผมอีกอย่างผมก็ไม่อะไรมากมายครับ ก็ว่าจะประพฤติปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ไม่ไม่มีคอมเมนต์ไม่มีอะไรธรรมดาก็ไม่เป็นไรก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าหลายรูปหลายท่านนะครับ บอกให้ผมพูดหวยบอกหวยอะไรผมไม่เล่นครับผมไม่เล่นหวยไม่พูดหวยครับมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีของพระสงฆ์องค์เจ้าของเราครับ เพราะว่าที่ผมพูดไปก็คือว่าหรือว่าปฏิบัติไปคือในทางธรรมะครับ ในทางในทางสีขาวครับ สีเทาสีดำผมไม่เอาครับ เพราะว่าถ้าเป็นงั้นผมลาสีขาวออกไปเป็นโยมดีกว่าครับ ถึงเป็นโยมผมก็ยังไม่ไม่เล่นนะครับหวยไม่เล่นไม่กินข้าวเย็นนะครับก็ไปเป็นอุบาสกตามป่าปฏิบัติป่าปฏิบัติธรรมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมเป็นพระมาผมก็คือไม่เอาทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วแหละ ก็จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยครับอยู่แต่ ว่าบุญของเราถึงแค่ไหนแค่นั้นก็ไม่ตั้งความหวังอะไรมากมายครับ เอาวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสาธุ